ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาเกี่ยวกับ BRC20 ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน OKX นะครับ ท่านใดสนใจที่ จะใช้ OKX เนี่ย ผมแนะนำ นะครับ เพราะว่า กระดาน OKX อ่ะในเว็บ 3 นะครับ จะมีหมวดหมู่ที่ชัดเจนเกี่ยวกับ BRC20 อันนี้สามารถเข้าไปเก็บเหรียญต้นน้ำได้ นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งคืออีเวนต์ของ Solana นะครับ ตอนนี้ มีการแข่งขันการเทรดทั้ง spot ทั้ง future โดยเฉพาะ future นะครับ ใครเทรด ได้เงินเยอะที่สุดเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 เหรียญคือ Jito นะครับ Sol แล้วก็ Bonk นะครับ คือใครเทรดได้มากที่สุด ได้กำไรมากที่สุดรับไปเลยนะครับ รางวัลสูงสุดประมาณ 100,000 USDT นะครับ เข้าไปแข่งกันได้ หรือจะเก็บเหรียญต้นน้ำของฝั่งของ Solana หรือ Sol ผมว่ากระดานนี้เหมาะสุดแหละนะครับ ในการคัดเหรียญพวกกลุ่มพวกนี้โดยเฉพาะ นะครับ ก็ มันก็จะมี ความโดดเด่นแตกต่างกัน ในหลายๆกระดานนะ กระดานโอเคก็จะมีโดดเด่นในเรื่องนี้นะครับ คือเว็บ 3 เนี่ย เจาะกลุ่มพวกกลุ่มตลาดจีนเลยนะครับ BRC20 คือคุณเข้าไปซื้อเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะกันนะครับ เรามาข่าวของ BRC20 ข่าวแรกถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับ อันเนี้ยมีการ reference มาจาก Satoshi จริงๆนะครับ ก็พูดถึง2 shitcoin นะครับ คือเหรียญต้นน้ำฝั่งของ BRC20 2 เหรียญ นะครับ Satoshi เป็นใครก็คือคนที่ทำ Bitcoin นั่นแหละครับ แล้วแกไปเปิดบัญชีไว้ใน X หรือ Twitter แต่ว่าแกนะครับ สร้าง X หรือ Twitter เป็นบัญชีของแกในเดือนพฤษภาคมปี 2018 นะครับ และมีการระงับการใช้งานถึง 5 ปี นะครับ คือกะเล่นเอาตอน halving พอดีอ่ะเนาะ นะครับ2 halving ด้วยซ้ำไปเนาะ นะครับ โดน 5 ปีระหว่างเดือนตุลาปี 2018 จนถึง ตุลาปี 2023 พอดีอีลอน มัสก์แกเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลยปลดล็อกด้วย นะครับ จนกระทั่งโพสต์ข้อความว่า Hello World นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และถูกเรียกระบบบันทึกของชุมชน X ด้วยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบัญชีดังกล่าวถูกโพสต์อีกครั้งนะครับ แล้วก็แชร์ที่อยู่กระเป๋าต่างๆ ควบคู่ไปกับแฮชแท็ก2สกุลเงินด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือ X Rise สะกดว่า XRISE ผมขอเรียกงี้ XRISE นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมยังหาใน Coin Market Cap ไม่เจอนะครับ ที่เป็นฝั่งของ BRC20 แต่ฝั่งของ Ethereum จะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ ก็คือ XRISE ที่เป็นฝั่งของ รูปแบบคล้ายๆกับ X หรือ Twitter นะครับ ของ Elon Musk กับ SAT นะครับ หรือ Satoshi เหรียญนี้ผมเชียร์มาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วดีไม่ดีเนี่ย มันจะกลายเป็นเหรียญที่ อาจจะเป็นเหรียญ ที่Bitcoin เนี่ยนะครับ หรือ Satoshi จะใช้ประโยชน์จากโปรเจกต์ของ Lightning Network เนี่ย หรือ BRC20 ในบาง sector นะครับ ฉะนั้นผมให้น้ำหนัก SAT เนี่ยค่อนข้างเยอะที่สุด นะครับ เยอะกว่า ODI อีก ODI ราคาอาจจะไปได้ไกลกว่านะครับ แต่ SAT เนี่ย มันโดนสร้างมาเพื่อเป็น เว็บ 3 และระบบ Payment น่าสนใจมาก ถ้า มันจะถูกแทนที่ในการใช้จ่ายในเครือของ BRC20 เนี่ย แทน BTC เนาะ เพราะ BTC อ่ะมัน ราคามันไปไกลแล้วเก็บก็ยากแล้วนะครับ ต้องขุดอีกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ SAT อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในบาง sector ต้องดูด้วยกันนะครับ แล้ว Satoshi นะครับเขาก็โพสต์ข้อความออกมาว่า ฉันไม่สนใจฉันซื้อแล้วนะครับ พวกเขากล่าวว่าฉันก็ยอมรับในภายหลังว่าพวกเขาเนี่ยออกไปพร้อมขาดทุน 70% แทนที่คุณจะแนะนำนะครับ ก็ altcoin 2ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ SAT เนี่ย ผมอาจจะต้องเก็บเยอะ นะ ผมบอกในช่อง Rich Moon Coin แล้วนะครับ แต่ก็มีคนเถียงผม ผมบอกตัวนี้ให้ 10 เต็ม 10 นะครับ ไม่มีอะไรยืนยัน ในตอนนั้น แต่ดูจากเอกสาร White Paper ก็ พอมองออกนะครับว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นพอสมควรที่เป็นเหรียญต้นน้ำในเครือของ BRC20 นะครับ เนาะนะครับSatoshi X นะครับ ในหลายเดือนมีบันทึกชุมชนได้ปิดตัวลงนะครับ ก็ไม่ทราบปัจจุบันนะครับ บัญชีในขณะนี้ตามคำของ Andy Rover นะครับ ผู้สนับสนุนจาก Craig White นะครับ บัญชีดังกล่าวก็มีการแบ่งส่วนร่วมของเขาเองนะครับ ไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหลือนะครับ ฉะนั้นตอนนี้อย่างไรก็ตามอย่าง โรเวนะกล่าวว่าแฮกเกอร์ได้เข้าถึงบัญชีดังกล่าวนะครับ ในวันปีใหม่เขาอ้างว่าบัญชีเนี่ยถูกขายให้กับผู้ซื้อเนี่ยหลายๆรายซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ โดยการหลอกลวงที่ชัดเจนว่าผู้ขายจะติดต่อ สนับสนุนของ X นะครับ และจะมีการควบคุมบัญชีอีกครั้ง และยังคงรักษาผลกำไรไว้ นะครับ ก็ ข่าวออกมาแบบนี้ทุกทีนะครับ คือไม่ได้ยืนยันอะไร แต่ก็น่าสนใจสำหรับ SAT เหมือนกัน มีการพูดหลาย reference หลายพื้นที่มาก นะครับโอเคนะครับสำหรับท่านใดสนใจ NFT ของ Manny Pacquiao ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเป็นลิงก์กลุ่มนะครับ Manny Pacquiao จะต่อยกับบัวขาว วันตอนเดือนเมษายนนะครับช่วงสงกรานต์พอดีแหละนะครับโอเคเราก็มาว่าถึงเรื่องของ Max Keiser เป็นข่าวที่2นะครับ Max Keiser เนี่ยเคยกล่าวว่า Bitcoin เนี่ยจะถึงประมาณแสนสองแสนเนี่ยในไม่ช้านะครับผมก็คิดว่าจริง นะครับหลัง halving เนี่ยเรามาว่ากัน แต่ตอนนี้เขาบอกว่า จริงๆอ่ะมันควรจะถึง 50,000 แล้ว แต่มันมีข่าวออกมานะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยลงต่ำกว่า 39,000 แล้วนะครับจะเข้า 38,000 แล้วดีไม่ดีจะโดนเทอีกนะครับเพราะว่าปลายเดือนนี้หนักนะครับผมบอกในหลายคลิปของ BRC20 แล้วก็คือ มีทั้งประชุมงบประมาณ นะครับตัวเลขแล้วก็ FOMC หนักแน่นอนนะครับในปลายเดือนนี้ คือผมต้องว่าอย่างนี้ ผมดูจากหลาย หลายข่าวนะครับเขาบอกว่าราคาจริงของ Bitcoin อ่ะที่มาจากฐานนะครับ ในรอบที่แล้วคือ 33,000 ส่วนที่มันขึ้นไปอ่ะถึง 48,000 49,000 ได้เป็นเพราะว่าฟิวเจอร์นะครับวาฬเล่นฟิวเจอร์ไว้ตอนนี้คือวาฬค่อยๆทิ้ง เทลงมานะครับแล้ววาฬไว้ถือไว้ประมาณ 33,000 นะครับโดยราคาเฉลี่ยนะคือผมว่าไม่น่าจะลงมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดลง ต้องมาว่ากันนะครับแต่โดยทั่วไปณตอนนี้ยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับแต่ยืนยันว่า 33,000 เนี่ยคือราคาจริงของ Bitcoin นะครับจากไซเคิลก่อนเดือน ตุลาคมนะครับ หรือ ถ้าเกิดจะเอาให้ต่ำกว่านั้นอีกนะครับคือ 28,000 นะครับเป็นราคาที่ส่วนใหญ่เขาซื้อไว้ตอนนั้นนะครับแล้วส่วนตัวผมก็คิดว่าไม่น่าจะลงไปขนาดนั้นเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาซื้อนะครับซึ่งผมได้ข่าวนะครับว่า ซาอุเนี่ย นะครับ เขา ตะวันออกกลางเนี่ยเขามีแผนที่จะซื้อ Bitcoin เหมือนกัน นะครับก็น่าจะใช้เยอะเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นล้าน BTC เลยในการซื้อ นะครับแล้วก็ ปัญหาเนี่ยที่แม็กไคเซอร์เขาบอกนะครับ ก็เนื่องจากว่า ผู้บริหารระดับสูงของ Vanguard Bank นะครับหลังจากที่คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับหรือ American Security and Exchange Commission เนี่ย ไฟเขียวชี้ผลิตภัณฑ์ในการแลกเปลี่ยนของ Bitcoin นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วธนาคาร Vanguard ก็ประกาศห้ามลูกค้า นะครับจากการซื้อสกุลเงินดิจิตอลและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องรวมถึง Spot Bitcoin ETF ด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นการชะลอราคาของ BTC เอาไว้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับคือ 33,000 ต้องลงไปให้ได้หรือ 38,000 นะครับประมาณเนี้ย คือ คือสมควรแก่ราคาที่จะลง นะครับก็ย้ำไว้ประมาณนี้เพราะว่าผมว่า น่าจะลงได้อีก นะครับ ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นการทุบเพื่อให้วาฬเข้าไปช้อนนะครับ ตอนนี้จีนกับซาอุเขาก็เต็มที่แล้ว จีนเขาก็เตรียมตัวที่จะอนุมัติ Spot Bitcoin ETF นะครับมาจาก OSL กับ Hashkey Group ก็บอกว่าประมาณ10องค์กร คือทุกคนเนี่ยรู้แล้ว Bitcoin ต่ำนะครับต้องรีบแอปพูฟให้ผ่าน นะครับไอ้พวกฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่จีนเนี่ย น่าจะตัวร้ายเลยนะครับคือ ไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามอะไรหนักขึ้นอีกเปล่าในภูมิภาคของบ้านเรานะ เนื่องจากจีนเนี่ยแหละนะครับก็ทำให้เห็นเรื่องของไต้หวันแหละนะครับจะผ่านอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ Hashkey Group ก็บอกเฮ้ยกำลังจะผ่านหลังปีใหม่เนี่ยแหละนะครับมันก็เลื่อนออกไป เพราะเนี่ยแหละไต้หวันนะครับ ทำให้มีอีกคนเข้ามาย้ำคือคุณโรเบิร์ตคิยาสกินะครับเขาก็ย้ำเรื่องของฤดูกาลของ NFL นะครับเป็นฤดูกาลพวกอเมริกันฟุตบอลหรือฟุตบอลของอเมริกานะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นระยะเวลาเนี่ยแหละที่ เป็นการแข่งขันเนาะเสร็จแล้วถ้าเกิดจบการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าหนี้สหรัฐอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเขาก็เปรียบเวลาของ NFL ซึ่ง ส่วนตัวผมไม่รู้นะ NFL นะครับผมไม่ได้ตามกีฬานี้นะครับแต่เอาแหละเมื่อจบฤดูกาลราคา Bitcoin จะเพิ่มขึ้นประมาณ1 ล้านดอลลาร์นะครับฉะนั้นเขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ย มาจากหนี้สาธารณรัฐของอเมริกานะครับ ก็ ทั้งหนี้นะครับแล้วก็สภาวะเงินเฟ้อ นะครับก็จะเป็นตัวเร่งราคา Bitcoin ไปถึง1 ล้านส่วนตัวผมว่ารอบนี้ halving น่าจะไม่ถึงนะ น่าจะอยู่ที่แสนสองแสนนะครับไม่เกิน300,000อ่ะโอเคอยู่ นะครับแต่มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ช่วงนี้นะครับก็ สู้ๆนะครับพยายามที่ จะสู้หาจังหวะให้ดีที่สุดนะครับในการช้อนเพราะว่าของถูกมากๆนะครับ ก็ สู้กันทุกคนนะครับตอนนี้ก็ เราเห็นสถานการณ์แล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับคุณโรเบิร์ตกิยาสกิก็พยายามที่จะเต็มที่แหละนะครับก็คือเวลาช้อน นะครับเนื่องจาก หนี้สาธารณะอะไรพวกนี้เราก็ปลายเดือนนี้ก็จะมีการประชุมเรื่องเพดานหนี้อีกนะครับซึ่งตอนไอ้ข่าวเนี้ยโหทางอเมริกาปิดปากมากเลย นะครับไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน ถ้าออกมาไม่ดี ลำบากเหมือนกันนะครับ เรามาดูบทความอีกอย่างหนึ่งนะครับน่าสนใจมากคือ Bitcoin เนี่ยเป็น ผู้จัดการสินทรัพย์นะครับและก็ จะอยู่กันได้จริงหรอนะครับ เพราะว่าเป้าหมายแรกของ BTC เนี่ย คือเป็น Payment Web 3 ใช่ไหม เพื่อจะใช้ในการตัวกลางในการชำระเงิน โอเค ตรงนั้นอะเราไม่อธิบายมากนะครับ กับ Bitcoiner ยุคใหม่นะครับ หรือ Cryptonian ยุคใหม่ อันเนี้ยเขาก็คิดว่า Bitcoin เนี่ยเป็นหลักทรัพย์อย่างเดียวนะครับ ดูจากการที่รายใหญ่เนี่ยเข้ามาลงทุนนะครับ เปิดเรื่องของ Bitcoin ETF นะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยไหลเข้าเป็นประมาณแสนล้านดอลลาร์ในปี 2024 เลยนะครับ 50 ถึง 1 แสนล้านดอลลาร์นะครับ ประมาณ 50,000 ถึง 1 แสนล้านดอลลาร์ ฉะนั้นการวิเคราะห์ของ Standard Charter นะครับ ก็ดูเหมือนว่าเป็นการ ดูเรื่องของรูปแบบของสกุลเงินดิจิตอลนะครับ จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ Bitcoin ก็มีการเติบโต 150% อะไรพวกนี้นะครับ ก็เห็นแล้วว่ากฎหมายเรื่องของ Spot Bitcoin ETF ก็มาอะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น ในยุคนี้ปี 2024 ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์ไปแล้วนะครับ ไอ้เรื่องของระบบ Payment มันถูกปัดตกไปหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผม มันทั้งสองอย่างเลยนะครับ สิ่งที่ผมกำลังมองดูอยู่ตอนนี้คือ Bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์ไปแล้ว แล้วมันจะกลายเป็นระบบ Payment อย่างเป้าแรกที่ทำได้หรือไม่ นะครับ หลังจาก Bitcoin Spot ETF มาผมบอกเลยว่ายากนะครับ คืออาจจะต้องปัด Bitcoin ออกไปเลย นะครับ คือจะใช้แค่เฉพาะบางอย่างเท่านั้น คืออาจจะไม่ได้ใช้เอามาเป็นการแลกเปลี่ยนหลักแล้ว แต่ก็มีคอนเซปต์อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นการผสมผสานกันที่ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าทาง Satoshi เนี่ยเขาก็เลยคิดโจทย์มานะครับ ว่าเขาจะทำยังไง ให้มีเหรียญนะครับ ที่เป็นตัวแทน บาง sector ของ Bitcoin ได้นะครับ นั่นก็คือ Satoshi หรือ SAT นะครับ ที่เข้ากระดาน Binance เป็นพัน SAT นะครับ ตัวนั้นน่าจะมาแทน Bitcoin ในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ การชำระเงิน ตรงนี้เราต้องดูด้วยกันนะเพราะว่าส่วนตัวผมว่าราคาตัวนี้ไปได้ไกลแน่นะครับ ก็แต่ว่าอาจจะติดอุปสรรคเรื่องอุปทานสักหน่อยนะครับ ดังนั้น ผมก็มองอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ว่า Bitcoin เนี่ย เป็น payment เนี่ยยากแล้วนะครับ กลายเป็นสินทรัพย์ไปแล้วนะครับ แล้วอีกหน่อยเนี่ย พอ BRC20 สร้างระบบมาแข็งแกร่งเนี่ย ก็จะใช้ Bitcoin เนี่ยแหละเป็นเป๊ก นะครับ แล้วเหรียญตัวอื่นๆของเขา นะครับ แล้วมันก็จะมีเหรียญบางเหรียญที่จะถูกเอา มาเป็นเครื่องมือในการใช้จ่าย ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นเหรียญไหน ผมมองแซดเอาไว้ เรามาดูเรื่องของไมค์โนวากาสนะครับ เขาก็บอกว่า ในระยะยาวเนี่ยปลายปีนี้ Bitcoin อาจจะขึ้นแรงมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ Bitcoin เนี่ยนะครับก็จะแสดงอนุภาคแหละนะครับแต่มันก็มีนักวิเคราะห์หลายคนอย่างคุณคริสเจเทอรี่นะครับหรือคุณเทอรี่เนี่ยเขาบอกอาจจะมีการเทขายระยะสั้น นะครับแล้วทำให้เกิดแรงสิ้นหวังของ Bitcoin นะแล้วมีแรงกดดันทางการขายเนื่องจาก Grayscale ค่าธรรมเนียมมันสูงกว่า Spot Bitcoin ETF ที่อื่นนะครับเขาก็ย้ายกองทุนไปแล้ว Grayscale ต้องการขายนั่นเอง ฉะนั้นเทอรี่เนี่ยเขาเชื่อว่ากองทุนเนี่ยก็จะถือ ครอง Bitcoin Trust หรือ GBT หรือ Grayscale ได้จริงแต่แนวโน้มจะกลับไปลงทุน ETF อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชื่นชอบใน BTCO นะครับตัวนี้ ฉะนั้น ทางคุณเทอรี่เขามองระยะสั้นนะครับแต่คุณไม้เนี่ยเขามองระยะยาวว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นสูงแน่นะครับโดยเฉพาะขึ้นสูงในอีก6เดือนข้างหน้านะครับจากราคาปัจจุบันเราก็ต้องดูด้วยกันนะ ว่ามันจะออกมาเป็นไงนะครับอันนี้เป็นบทความออกมาจาก To The Mister นะครับวันที่21มกราคมปี2024ก็ Bitcoin น่าจะขึ้นแรงนะครับอาจจะขึ้นแสนดอล เลยก็ได้ นะครับแล้วพอ ภาวะกระทิงจริงๆอาจจะเข้า 200,000 หรือ 300,000 ไม่รู้อะไรแล้วแต่นะครับแต่ขึ้นแน่นอน นะครับใครเก็บไว้ ก็ตอนนี้อย่าขาย นะครับค่อยๆ DCA ไปสำหรับ spot นะแต่ future เทรดไปเถอะครับ แต่ เทรดเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเรื่อง spot เท่าไหร่นะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ นะครับคืออย่าพยายามขายเลยมีแต่คนซื้อนะครับแล้วก็สร้างข่าวทิ้งมาจริงๆคือไม่ได้ทิ้งหรอก เขาปั่นไปตั้งแต่ 33,000 นะครับโดยใช้ฟิวเจอร์ นะครับเราก็เทมานะครับ ก็ ผมแนะนำประมาณนี้นะครับในสายของ DCA นะครับแต่ในสายเทรดเขาอาจจะมองอะไรที่แตกต่างจากผมก็ได้อยากจะเล่นระยะสั้น นะครับแต่สำหรับระยะสั้นของ Bitcoin ผมไม่แนะนำนะประมาณนี้นะครับข้อมูลโดยทั่วไป ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีกลุ่มนะครับคือ BRC20 และ Mission New Moon VIP และฝากกระดาน OK ไว้ด้วยและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Bitcoin นะครับจะสร้างผลตอบแทนให้สำหรับคุณและสำหรับนี้นะครับผมก็หวังว่า BRC จะ Go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้